สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาจ้ะวันเข้าพรรษา ก็เลยมาทำบุญอยู่ที่ อุทยานหลวงปู่ศิลาอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อจ้ะ พาพี่พาน้องมา สักการะหรือว่าขอพรวันดีๆ วันเข้าพรรษาประเพณีของ ไทยของเฮาก็จะ การทำบุญก็วันเข้าพรรษาก็ไปทำบุญ อยู่วัดอยู่ว่าน่ะจ้ะนี่ก็คือ ผู้คนก็ หลั่งไหลมาหลายหลายจ้ะบ่ว่า จากสารทิศหนแห่งตำบลใดก็หลั่งไหลมา ขอพรอยู่ที่อุทยานหลวงปู่ศิลานะคะ วันนี้ โอเคจ้า เข้าไปขอพรด้านในด้วยกันนะคะ อยู่ที่ อุทยานหลวงปู่ศิลาอยู่จังหวัด กาฬสินธุ์จ้ะ หลวงปู่ศิลาอยู่สถานที่อยู่เขาวงหม่องหนึ่งอันนี้อยู่กาฬสินธุ์จ้า
ก็ หนูเอาอันอันเล็ก
ไปไป เป็นเคาะระฆังเคาะระฆังเอาโชคเอาชัยเป็นว่า
ตบอันนั้นไปแล้วใช่ไหม
ตัวนี้มาลันระฆังเด้อจ้ะ เพื่อ เราจะทำอะไรก็ให้มีชื่อเสียงดังก้องกังวานคือกันกับระฆัง หนึ่ง สอง สาม ดี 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 แล้วก็มีชื่อเสียงก้องกังวานเหนือระฆังนี่จ้ะ ระฆังนี่ก็จะดังก้องกังวานจ้ะ นี่ สาธุ
เอาไปไว้ที่เดิมดิ ไว้ที่เดิม เอ้ยได้หนูหูเดียว เอา
เดี๋ยวจะพาไปไหว้พระพิฆเนศนะคะ อยู่ที่วัดหลวงไอ ปู่ศิลาจ้ะ องค์นี้เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ด้านในด้วยกันนะคะ อืม ตั้งใจหน่อย จะเข้าไปอีกด้านในไปหาหลวงปู่ศิลามือหนึ่งก็รู้ว่าหลวงปู่ศิลาจะเห็นคนบอก
อันคำขวัญของปู่ศิลาจ้ะ จุดนี้นะคะเป็นคำขวัญของปู่ศิลา เป็นเขียนปักไว้คติเตือนใจจ้ะ เราก็จะได้อ่านได้หยัง ว่าคำขวัญแบบ จังซี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในนะคะด้านในก็จะรูปเหมือนรูปเหมือนองค์ปู่ศิลาก็จะอยู่ด้านใน เพราะว่าวันนี้ สายแล้วจ้ะสายแล้วก็ปู่ศิลาก็อายุมากแล้วก็ไม่สามารถมานั่งได้ทั้งวันให้เราสักการะ ก็จะมีรูปเหมือนอยู่ที่นี่ เรามาก็จะได้มากราบไหว้ สิมีพระอยู่จ้ะมีพระองค์หนึ่งเพิ่นก็สิมานั่ง ให้เฮา เอาฝ้ายผูกแขนบ่ให้ แล้วก็ให้พร ก็จะมีองค์ ที่พึ่งรูปเหมือนของหลวงปู่ศิลาเรามาก็ มาสักการะหรือไหว้ ปู่ศิลาก็จะลงมาประมาณเวลา ตอนเช้าจ้ะตอนเช้าตอนเช้าก็ประมาณสามโมงเมื่อสัน ถ้าใครอยากไปเจอปู่ศิลาก็จะมาช่วงประมาณเวลาสามโมงเช้าของทุกๆวันนะคะไปคุณปู่ศิลาไม่ได้ไปไหนก็ จะลงมาฉันข้าวอยู่ให้ญาติโยมได้อยู่ทุกๆวัน ประมาณไม่เกินสามโมงเช้า หลวงปู่จะลงมา
คนมามาก มานี่ก่อน ยังไง ไปไปตรงนู้นก่อน
เป็นหยังคือใส่คำว่าอุทยานกว้างใหญ่จ้ะแล้วก็มีสนามมีสวนหญ้าสวนหย่อมก็เลยเรียกว่าอุทยานจ้ะ ตรงจุดนี้แหละจ้ะก็จะเป็น นี่ค่ะ องค์รูปเหมือนของปู่ศิลาผู้คนก็ให้ความเคารพและมาสักการะ ไหว้อยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่ หลายผู้หลายคนมากก็จะมีสองสถานที่จ้ะ
จ้ะนี่ก็อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นไปไหว้ไหว้ปู่ที่จุดนี้เด้อจ้ะ ถือดีๆเนาะ
ลานของใช้เพื่อจะให้เป็นสิริมงคล นี่คือ ความเชื่อไผมันเนาะจ้ะ การลั่นฆ้อง ลั่นเอาโชคเอาชัยเพิ่นว่าเห็นบ่เพิ่นว่าเทศแล้วลั่นฆ้องให้แหน่เด้อโยมว่าซั่น เพิ่นเทศเพิ่นลงธรรมาสน์แล้วเพิ่นว่า มาลั่นฆ้องให้แหน่นี่ล่ะ คือคือทำไมถึงพูดว่ามีการลั่นฆ้องให้ด้วย มาจากฝั่งลาวฝั่ง ผ่านพี่เมืองน้องก็มาสักการะ บูชาอยู่ที่นี่นะคะ เพิ่นข้ามมาจากประเทศเพิ่นพู้นล่ะจ้ะมาฝั่งเฮา หลวงปู่ศิลาอุทยานหลวงปู่ศิลาอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ นี้นะคะ ขอพรไปนำกันวันเข้าพรรษาก็มีโอกาสเข้ามาขอพรหรือว่าวันว่างวันอะไรก็แวะเวียนมาเข้ามาทำบุญการทำบุญก็จะเป็นสิ่งดี สำหรับตัวเราเองและครอบครัวเรานะคะ ทำบุญกายพร้อมใจพร้อมถึง เกิดเป็นผลบุญกุศลขึ้นมาได้นะคะ ถามว่า กุลปาลีใจพร้อมกายพร้อมบ่ มันบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกจ้ะบางครั้งก็พร้อมบางครั้งก็ไม่พร้อมอันนี้คือ สัตยธรรมของมนุษย์ของคนเฮาจ้ะ ถ้าเราพร้อมก็ทำไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรจ้ะ บางวันไปก็พร้อมครึ่งไม่พร้อมครึ่ง เฮาบ่แม่น ยังไม่ได้ตรัสรู้บ่แม่นพระพุทธเจ้าเนาะจ้ะก็จะไม่สามารถทำสิ่งที่บรรลุธรรมได้ทำแค่ไหนก็ได้ เอาแค่นั้นล่ะค่ะการทำบุญไม่จำกัดว่าจะไปบังคับกันได้ ทำสิ่ง ละเท่าที่เราชอบเท่าที่เรารัก ทำแค่ มีความสามารถของเรา อย่าไปฝืนจ้ะฝืนมันก็จะเป็นบาปนะคะ การทำบุญ นี่นะจ๊ะเราขอพรไปแต่ละว่างแต่ละจุดขอไปเรื่อยๆนั่นแหละ เพื่อมันสำลิดผล จุดนี้บ่สำลิดจุดหน้าก็อาจจะสำลิดผล ทำบวก การกระทำของเราไปด้วยนะคะการขอพรไม่ใช่ว่าทำแล้ว โอ้ยมาด่าพ่อด่าแม่มาฆ่าพ่อฆ่าแม่อิหยังอยู่บ้านอยู่เรือนเฮาน่ะมันก็บ่ใช่ ใจพร้อมกายพร้อม อยู่ต่อหน้าเพิ่นก็เฮ็ดคือกันกับอยู่สถานที่อื่นนั่นแหละจ้ะถึงจะเกิด ผลบุญกุศลนั้นจึงจะเกิดขึ้นมาได้นะจ๊ะ วันนี้กุลปาลีกับพาพี่พาน้องมาเที่ยวมาชมมาทำบุญวันเข้าพรรษาอยู่ที่ อุทยานหลวงปู่ศิลา อิ่มบุญอิ่มทานกันไปสุทุกทั่วหน้าเด้อจ้ะขอให้ทุกคนได้บุญกุศลไปทุกทุกคนนะคะวันนี้วันเข้าพรรษาจ้ะ
ท้าวเวสสุวรรณจ้ะ ท้าวเวสสุวรรณจุดธูปจักดอกเนาะ เจ็ดดอกบอก เก้าดอก เวสสุวรรณจุดเก้าดอกค่ะ จุดเก้าดอกนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณจุดธูปเก้าดอก จุดกันนะคะขอพรวันนี้วันเข้าพรรษา โอ้ตายโอ้ตาย <laughs> เทียนดับ จุดตรงนั้น ต๊อปก่อนก็ได้ สาธุเด้อผู้ขาคุณปริตรงนี้ประมาณนี้ขอ ไอ้พรจาก ท้าวเวสสุวรรณจ้ะ ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขบ่ว่าจะเฮ็ดหยังขอให้เจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นสาธุ
โอเคจ้ามีอะไรดีๆกุลปาลีก็จะเอามาให้ชมอยู่อย่างนี้อีก
วันเข้าพรรษา
ตลอดไปนะจ๊ะ มื้อนี้ไปไหว้ อันนั่นก็จะ ท้าวเวสสุวรรณจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อน เพื่อจะเป็นบุญกุศลจะเป็นเกิดบุญเกิดกุศลขึ้นมา ให้เรามีชีวิตที่ดีและมีทุกอย่างที่ ที่เราชอบสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวเราค่ะ โอเคจ้า